น,นี้เรามาเล่นเกมมาจองกันอีกแล้วเรามาแตกรางวัลใหญ่ให้ดูเลยนะคะพอเริ่มต้นเกมขึ้นมาก็เหมือนทุกๆครั้งเลยค่ะเกมมาจองนะคะก็หมุนมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นแล้วแตกบ่อยนะจากที่อัปเดตคลิปมาเรื่อยๆเนเนาะเราเห็นว่ามันแจกจัดพอตบ่อยมากบ่อยจนแบบเฮ้ยแกฉันมีเงินกินข้าวแต่ทุกคนอย่าลงจนโอเวอร์นะคะ ก็วันนี้เราก็มาเล่นให้ดูกันเหมือนเคยนะคะใครที่อยากลองก็เข้ามาได้เราไม่ได้มารีวิวให้เขานะแต่ว่าเล่นแล้วมันสนุกก็อยากมาเล่นเกมเฉยๆอะ่ะอืมรอบนี้นะคะก็ดูกเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเบ็ดได้เท่าไหร่ได้ประมาณไหนละกันเนาะเราก็ลงเบ็ดเหมือนเดิมเรื่อยๆนะคะสตาร์ทที่พันหน่อยๆเราก็อัพไปให้มันเป็นหมื่นเป็นแสนกันก็ว่าไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้มันก็หมุนมาเรื่อยๆโอ้ สปริงสปริงปีสิบสองครั้งไปค่ะยาวไปเวลาสปริงปีมันก็ได้เก็บยอดนะแล้วมันก็จะแตกโบนัสขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บ่อยๆด้วยนะคะก็ลองดูกันได้ไม่เสียหายไม่เสียหายใครที่เข้ามาแล้วอยากดูเราเล่นเกมอยากสนุกสนานด้วยกันกับการลุ้นก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดซับสไคร b ์ไว้เพื่อจะได้ดูโอ้โหไหนดูซิมื่นเบ้น่ะ มีตัวการ์ตูนที่มันน่าสนใจเกิดขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารอบนี้เราจะได้ยังไงปังยังไงแล้วกันเนาะซึ่งมันก็หมุนอย่างนี้ไปเรื่อยเล่นง่ายมากมันแตกบ่อยแตกเยอะแตกจนแบบโอ้โหแกแม่ดูดิเห็นไหมสตาร์แบบทันหน่อยๆอ,อะคะ่ะอัพเป็นหมื่นทุกรอบเลยนะคะนี่บอกก่อน คิดว่าเดี๋ยวน่าจะได้โบนัสอีกนั่นไงรางวัลใหญ่มาอีกแล้วค่ะทุกคนไปค่ะยาวไปค่ะวันนี้นะคะ,ะก็ได้ฟรีฟรีไปอีกเราก็เล่นตีไปเพื่อความสนุกสนานแล้วความบันเทิงเล่นไปนเรื่อยๆค่ะเล่นไปหมุนมันเข้าไปนะคะทุกคนได้แปดได้เจเออ ได้เท่าไหร่นะคะไปค่ะยาวไปยาวไปเลยเออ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 สปริงต้องเหลือห้าไปอีก ก็จะได้พันสี่สิบห้าก็เยอะอยู่นะฮะเอาดีๆเล่นหูจากร้อยเป็นพันเดี๋ยวถ้าเบ็ดเยอะๆมันก็จะได้เยอะขึ้นนะนะคะมาดูกันว่าจะไต่เพิ่มไต่ทั้งันยี่แลวพัน,นสองบ้าจริงสุดปังมากทุกคนใครที่สนใจเข้ามาเล่นก็ลองมาเล่นกันดูนะคะเดี๋ยวไวร้รอบหน้าเรามาอัปเดตการเล่นใหม่แล้วกันเนาะอยังไงก็เจอกันนะคะในรอบหน้าในสัปดาห์หน้าว่ามันจะโบนัสมันจะแจกเยอะแค่ไหนสวัสดีค่ะ